Are you hungry, brother? Are you hungry? <laughs> You can eat this first นะ
Can wait, I wait.
No, no, no. This food is okay นะ Just this afternoon.
กินได้นะ
You can eat first. This just afternoon. We order before we go. You can take that. And this right? Hello. มาใหม่ มาใหม่ โทษทีครับ ตะกี้มีสายเข้านะครับ ฟื้นยังคู่ชก คู่ชกไม่แน่ใจครับว่ากลับหรือยัง ฟื้นหรือยังนะครับ พอดีสายเข้านะครับ ที่ค้างตะกี้ขอโทษทีนะครับ สุดยอดครับพี่ ขอบคุณมากครับ Congratulations ขอบคุณครับ ฮัลโหลแชมป์ ฮัลโหล มาแล้ว มาแล้ว ตะกี้มันค้างสายมันเข้านะครับ โทษที พี่คอนฝากแชร์ในเฟซได้ดีครับ
เดี๋ยวนะ
Thank you. จังหวะติดเชือกผมเสียวพี่โดนหมัดมากๆ ไม่โดนครับ เพราะว่าผมเอาเท้ายันผมซ้อมมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเรามีลูกถีบ ถีบเท้าหน้ายันไว้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาต่อยโดนก็จริง แต่ว่าน้ำหนักหมัดมันจะน็อกเราไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงที่เขาต่อยอะเราจะเอาเท้าแหย่ไว้ครับ Superbon, are you going to try for on class? Yeah, I have contract with Muay Thai, but I don't know when they make the fight for me. รางวัลย่อมเป็นของคนขยัน เก่งมากๆ ขอบคุณมากครับ Congrats. Thank you. พี่สวนเข่าเทพจัด ขอบคุณมากๆครับ Hello, congratulations, thank you. เทคนิคดีมาก ขอบคุณมากครับ อภิชาติ ศรีแก้วกุล ขอบคุณมากครับ อยากรู้ว่าที่เขา อะไรเนี่ย ที่เขาทาหน้าทาคิ้วก่อนเริ่ม คืออะไร พอดีเพิ่งเห็น เพิ่งหัดดู อ๋อ เป็นวาสลีนครับ วาสลีนกันแตกนะครับ กันแบบไม่ให้แตก เป็นวาสลีนที่แบบทาให้มันลื่น เพื่อไม่ให้แบบคิ้วเราแตก หน้าเราแตก สุดยอดครับพี่ ว่าเพโตรเซียมเจอเต็งหนึ่ง ใครชนะ เจอกันไม่ได้นะครับ เต็งหนึ่งน้ำหนักเยอะครับ เพโตรเซียมชก 70 กิโล เต็งหนึ่งชก 70 กว่า เกือบ 80 โล ชกกันไม่ได้นะครับ สุดยอดครับ บังบอล ขอบคุณครับ สนใจชก MMA ไหม ก็อยากลองนะครับ อยากลอง อยากลอง แต่ว่าต้องไปเรียนก่อน ผมไม่เคยเรียนแบบไอ้ท่าบนพื้นอะ ผมว่าเข็มขัดมันเริ่มหนักแล้ว ผมเอาลงดีกว่า ผมเอามาโชว์แป๊บนึง มันเริ่มหนัก มันหนักมากเลย โคตรเดือดครับ สนุกมาก ขอบคุณมากครับ ยกหนึ่งผมมองเหนือกว่าครับ ยกสองชัดเจน ผมยังมั่นใจว่ายกหนึ่งผมก็ดู ผมรู้สึกว่าผมยังชนะตั้งแต่ยกแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่าเขาด้วยตั้งแต่ยกแรกเลย Hi man, I just finished training and everyone is talking about you knock out. Well done. Thank you. ตอนนี้พี่อยากเจอกับใครครับ ตอนนี้ผมอยากแก้มือกับมารัตนะครับ ผมเคยแพ้มารัตเมื่อหลายปีก่อนนู่น เต็งหนึ่งไปชก ONE ไหมครับ เต็งหนึ่งชกไทยไฟท์ครับ เต็งหนึ่งไม่ได้ชก ONE ครับ ทำไมไม่สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเองครับ คนแปลแปลผิดผิดเดี๋ยวเขาตกงานนะครับ ให้เขามีงานทำให้เขาแปลไปเถอะครับ หน้าที่เขา เขามีหน้าที่ต้องแปล ผมก็ปล่อยให้เขาแปลครับ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่มีงานทำ ผมดูสดยังไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับหลาย ๆ คนก็ไม่คิดว่าผมจะชนะ แต่ผมมั่นใจว่าผมจะชนะนะครับ ผมตั้งใจซ้อมมา Congratulations with you will and love to see Muay Thai fighter won the fight. Watching from Denmark. Thank you. Congratulations. Thank you. ตอนชั่งน้ำหนัก มันไส้มันแทบมันแทนพี่เลยอ๋อเขาพยายามขู่ผมนะครับ แต่ผมไม่ได้สนใจ ผมไม่ได้กลัวอะไรเขาเลย โชว์เข็มขัดหน่อยครับโอ้เข็มขัดหนักมากได้ได้ได้ครับ โชว์เข็มขัดอ่ะนี่ครับเข็มขัด
ฟาดเลยฟาดไปเลยฟาดไปเลยมันจะไม่หนัก
นี่เข็มขัดอยู่นี่ครับ เข็มขัดทีหนึ่งบังบอน Superbon number one. Thank you. โอ้ขอบคุณผู้ชมแบบ400,000กว่าคนนะครับ <laughs> ตอบผมด้วยสร้างให้โลกจำถามว่าไงนะครับ ผมมองไม่เห็นตอบใหม่ อ๋อ ผมตอบไปแล้วขอบคุณนะครับ ยกหนึ่งหน้าผากเขาช้ำเลยครับ กับหน้าอกแดงเลยตอนตากล้องไปถ่ายตรงมุม ใช่ครับ โดนเตะไป อยู่อำเภออะไรในจังหวัดพัทลุงอยู่อำเภอควนนุ่นครับบ้านอยู่แหลมโนดครับ ผมคิดอยู่แล้วครับว่าพี่ต้องชนะและเตะค้างด้วย แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ How is Sergio? Anyway, congrats for the match. Thank you. I don't know what about Sergio right now, but I think he's okay because everyone take care of him. I think he will. I hope he will too. ถ้าเพชรเซียนขอแก้ตัวสู้ไหมโอ้ยินดีครับ ยินดีได้เสมอครับ เพราะว่าเราเป็นนักสู้ครับ เราไม่หนีใครอยู่แล้วครับ SOS โอ้ congratulations น็อกแบบคนไทยคาดไม่ถึงเลยครับ หลายคนไม่คิดครับว่าผมจะชนะได้ด้วยซ้ำแต่ผมอะคิดไว้อยู่แล้ว ผมเตรียมแผนไว้อยู่แล้วว่าผมจะต้องใช้ลูกนี้นะครับ เช็คคิกเช็คบ็อกอะไรนะเช็ค boxing นำเบอร์หนึ่งเจอของจริงแล้ว Superbon ใช้แข้งดีมากขอบคุณครับ Train hard, fight easy. You train hard with trainer K for this match. Yeah, trainer K put me very hard, very very hard. Awesome, thank you.